เย้ สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้ฝากของแพงนะอยากให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะหรือว่าซอสหรือว่าเขาเรียกอะไรนะความดีงามสิ่งดีงามนะความมหัศจรรย์เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่เย็นนะพื้นที่เย็นก็คืออยู่กับผู้คนที่ใจเย็นนะแล้วก็ไม่รีบร้อนเร่งรีบใดๆเนาะก็คือมีเวลาให้สวรรค์นั่นเองเนาะมีเวลาที่จะนั่งฟังสัจธรรมเพียวมีเวลาที่จะสงบใจเนาะเวลาคุณทำสิ่งนี้เนี่ย สิ่งดีงามก็เข้าหาโอเคไหมลูกแต่ใครที่เร่งรีบเร่งร้อนเนี่ยเรียกสิ่งดีงามก็วิ่งหนีออกหมดเลยโอเคไหมลูกเพราะนั้นก็นี่แหละสั้นๆแพงๆเนาะนั่นแหละคนที่ทำก็คือคนที่ได้เนาะใครที่ไม่ทำก็ต้องเจอตามผลกรรมของตัวเองผลการสร้างของตัวเองนั่นเองโอเคไหมลูก วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วเพจครูพลอยไพลิน Inspire ก็ฝากไว้เท่านี้รักทุกคนเลย ยืดสวยไหม ไป เสร็จแล้ว สวยมากเลย สวยไหมเด็กๆ ฮัลโหล ชอบมากเลยเป็นไอเดียที่กูด กูดเก๋ อยากดูสวนมีสวนตรงนี้ด้วย สวยเนาะ แล้วทำบ้านสวยจังเลยคุณครูชอบจัง ดูสิโอ้ทะเลสาบ ฮัลโหล สาบให้ duck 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 สาบให้หน้า duck สาบให้ทุกคนเป็นความ duck ยิ่งขึ้นไปสาบให้ทุกคน เป็นตัวเองที่สวยงามยิ่งขึ้นไปมีผีเสื้อตัวใหญ่มากเลย มีผีเสื้อพี่ก็เว้ย ดูดอกไม้ดิ โอ้ยดอกไม้สวยมาก แล้วก็ดอกพวกนี้เนี่ยหอมด้วยนะ โอ้ยหอมมาก โอ้ สวยมากอุ้ย โอ้โหแล้วมีผีเสื้อเห็นนะเด็กๆก็ผีเสื้อตัวใหญ่มาก ดูสิเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะ ทำบ้านสวยเชีย ควิน นี่ลองดมดู โอ้โหกลิ่นแรงมากเลยเหมือนของฝรั่งเลย ที่ครูเคยให้ฝรั่งไปดม ดักทุกคนเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ โอ้ มีเขาด้วย เฮีย สวยจัด สวัสดีทุกคนเลย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามไพศาล มีแต่ความรักล้นปีเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแต่ผู้คนน่ารักนะแต่ก่อนที่จะเจอผู้คนน่ารักได้นะเราก็ต้องน่ารักกับตัวเองเยอะๆโอเคไหมทุก เราต้องรักตัวเองเยอะๆที่จะพาตัวเองเกิดปัญญาเนาะ บุญที่สูงสุดก็คือบุญที่ ทำให้ตัวเองเกิดปัญญาโอเคไหมทุก ไม่ต้องเกาะชายผ้าใครทั้งนั้นแหละแต่เพราะว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกันแล้วก็สามารถ ทำให้ตัวเองเนี่ย สว่างกระจ่างได้หมดเลย โอเคไหม ใครที่ติดเรื่องเพศอยู่ว่าอ๋อจะต้องเพศชายเท่านั้นที่บวชได้ตู้ตู้ใดๆก็ตามเนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมองแคบไปโอเคไหมลูกโลกใบนี้เนี่ย ขยายไปต่อเนื่องเนาะแล้วก็มีหลากหลายมากเนาะ อย่าไปติดความเชื่อเดิมๆโอเคไหม เพราะจริงๆแล้วเราทุกคนก็หนึ่งเดียวกันแล้วก็ เป็นความรักเนาะ ไปแล้วนะนี่ก็ไล่เฮ้ย นี่แม่ไล่นี่องุ่นนะเปล่าอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ถามเขาดูจ้ะ
อันนี้สวนไล่อะไรอะคะ องุ่น
ยังไม่เป็น
สวยจัง
เคยเป็นบ้างหรือยังคะ อันเนี้ย เคยเป็นผลบ้างยัง เพิ่งเริ่ม
อ๋อทำเท่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ออกดอกอะคะ อ๋อก็อยู่ไปอีกที่หนึ่ง อ๋อ ดักทุกคนเลยไปแล้วนะ บ๊ายบายจุ๊บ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 